สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องรถไถซิ่งเมืองขุขันธ์นะครับ
ปกติปกติ
วันนี้เราก็จะ ไป ตัดพวกกิ่งไม้ครับ ไปตัดกิ่งไม้ครับไปโตรนะครับ คลิปนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรนะครับ ทางใหม่นะครับทางใหม่ เพิ่งทำครับทำได้เดือนกว่าๆนะครับ
ข้างหน้าข้างขวาหรือข้างซ้าย
มันเด้ง ขวาเลยไปขวาดู หรือว่าไปซ้าย
ขวาเลย
ไปขวา เออขวา ระเบิดตัว เราทางไหน
เอ๊ะเตาเตะบ้าน
มาทางก็ได้เคยหน่อย ฮะ ได้กอง เออไต่ด้วย ปฏิคุยอันเตะกิเลยน้ำส้นเตะสิ ยังไงลัง ปลูกข้าวแบบไม่ได้ปั่นนะครับไถแล้วก็หว่านเลย นี่ก็สื่อไอสื่อถึงแบบ ขี้เกียจนะครับเจ้าของนาขี้เกียจ ขี้เกียจ หรือไม่ก็ไม่มีเงินจ้างเขาปั่นนะครับ
ประหยัดงบ
เออประหยัดงบน่าจะประหยัดงบ ไรตัว อะไร ដល់ហើយគួយតចោតត្រោចូលតាមក្នុង ก็ถึงแล้วนะครับ นะครับถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นที่เราตัดไป ทำเทรลเลอร์นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ